ขอโทษนะคะนี่น้ำซอสหรือน้ำซุปคะ
อืม ฟินค่ะ
ไม่มีรสเนื้อเลย มีดมีมีดไหมมีดมีดมีด
เอาผัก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 มีดมีดมีด
ผักผักใช้มือได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทานได้
พี่บอกว่า
เป็นท็อป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ Spicy Secret ค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จแบบเผ็ดๆสไตล์ไอด้าค่ะ แล้ววันนี้เรามีเมนูสุดพิเศษเช่นเคยนะคะ นั่นคือสเต็กนั่นเอง แต่พิเศษยิ่งไปกว่านั้น ก็คือแขกรับเชิญของไอด้าวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับคุณแดนด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแดนเป็นสตรีมเมอร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของไอด้าคนหนึ่งเลยค่ะ ที่เราทำ stream มาด้วยกันเนาะ
ค่ะ
เติบโตมาด้วยกันล้มลุกคลุกคลานจนมาถึงวันนี้คบกันมานานหลายปีแล้วตั้งแต่ยังไม่สวย
ค่ะ ค่ะตั้ง ใช่คือตอนนี้ก็ยังไม่สวยหมายถึงเธอนะยังไม่สวย
ใช่ ตอนนี้ก็ยังไม่สวยหมายถึงเธอแหละหมายถึงเธอแหละ แล้วบอก
ค่ะ
ออกรายการด้วยกันบ่อย
อ่าใช่ครับ
ด้าก็ไม่ค่อยอยากออก เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อน
ใช่ค่ะ
ทำทำแม่แดน drop
คือเขาชิงเล่นก่อนนะ
รู้สึก
วันหลังจะไม่เตรียมแล้วเตรียมแล้วเขาก็เล่นก่อนนะ
ยังไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะ
ไม่ไม่เตรียมแล้วโอเคค่ะ
อ่า วันนี้ค่ะไอด้าจะพาคุณแดนนะคะ ไปทานอาหารด้วยกัน และเมนูสำหรับวันนี้คือสเต็กระหว่างที่ไอด้าทำสเต็กไปเนี่ยไอด้าอยากจะให้คุณแดนนะคะ
ค่ะ
แชร์ เพราะว่าด้ารู้จักกับคุณแดนมา รู้เลยค่ะว่าคุณแดนไม่ได้มาอยู่จุดนี้ง่ายๆจุดนี้ที่คุณแดนอยู่คืออะไร
ค่ะ
คือเป็นสตรีมเมอร์ที่มีคนดูถึง สองพัน กว่า ทุกการไลฟ์มันไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะด้าก็เป็นสตรีมเมอร์ก็เลยวันนี้เป็นโอกาสดีอยากให้คุณแดนช่วยแชร์หน่อยว่าตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่มคนดูแค่แบบกี่คนนะคะตอนแรกๆประมาณ
อ่า ประมาณห้าถึงสิบคนค่ะ
ห้าถึงสิบคน
ตอนไลฟ์
แล้วตอนนี้เยอะที่สุด
สองพันหกค่ะ
สองพันหกร้อย โอ้โห ปรบมือ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเชื่อเหอะว่ากว่าจะเดินทางจากคนดูหลักหน่วยมาสู่หลักพันขนาดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คุณแดนคิดว่าอะไรคะที่ทำให้คุณแดนประสบความสำเร็จในวันนี้
ถ้าตอบแบบเร็วๆแบบออกมาจาก spiral cord เลยสม่ำเสมอค่ะ
อืม ค่ะ
ข้อที่สองจริงใจเนี่ยสองข้อนี้ใช้ได้ใช้ได้ตลอดต้องบอกว่าสามปีนะคุณด้ากว่าจะมามีคนดู
อืม
หนึ่งพัน ทุกไลฟ์จนไปถึง สองพันหกร้อย ก็จะมีคนถามว่าแล้วแล้วทำไมถึงไม่ท้อตอนนั้นคุณด้ายังคนดูเป็นร้อยอยู่เลยไอเรายังห้าคนสิบคนอยู่เลย่
ใช่ ใช
สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกฮะว่าสม่ำเสมอนะคะแล้วก็จริงใจกับคนดูแค่นั้นเอง
ชอบทานสเต็กใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณด้าทำจะ <laughs> ล้อเล่นบอกถ้าไม่ใช่คุณด้าทำก็ไม่น่าทานสิ
ปลอมมากค่ะ ปลอมมาก ตั้งแต่ทำสตรีมเมอร์มาเนี่ยมีครั้งไหนคะที่รู้สึกว่ายากที่สุดกับอุปสรรคที่เจอในวันนั้น
ค่ะ ยากที่สุดใช่ไหม
อืม
ก็คือตอนที่สมัยทำบ้านฟ้าเนาะคือทุ่มเททุกอย่างค่ะไลฟ์สดมากที่สุดเลยนะแปดชั่วโมง
อ่า
คนดูก็ยังห้าคนสิบคนทำยังไงก็ไม่ขึ้น
โอ้แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าหรือว่าเราทำอะไรพลาดหรือเปล่าอะไรที่ว่าดีเราก็ทำหมดแล้วนะนะสุดท้ายก็แบบเอ๊ะทำไมมันยังไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าโฟกัสผิดดีกว่า
อืม ตอนนี้รู้สึกว่าจะโฟกัสในจานนะคะ
ใช่ค่ะมองอยู่เนี่ย
สังเกตสายตาคุณอยู่ค่ะ
คือการโฟกัสหมายถึงว่าอย่างที่ว่าเวลาที่เราโฟกัสที่ผลลัพธ์มากเกินไปผลลัพธ์ก็คืออยากจะมีคนดูหลักร้อยอยากมีคนดูหลักพันเหมือนช่องอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็โฟกัสตรงนั้นแต่สุดท้ายแล้วได้คำพูดจากอาจารย์ท่านหนึ่งมาเขาบอกว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะเวลาที่มีคนดูเราห้าคนสิบคนซึ่งแม่มั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะมีคนดูเท่านี้ ห้าคนสิบคนอาจารย์ท่านบอกว่าให้โฟกัสที่ห้าคนสิบคนนั้นไม่ต้องไปโฟกัสอีกเก้าสิบห้าคนที่ไม่ได้อยู่กับเราโฟกัสที่ห้าคนที่อยู่กับเราถ้าห้าคนที่อยู่กับเราเขายังอยู่กับเราไม่ได้เขายังรักเราไม่ได้เขาก็ไม่มีทางที่คนอีกเก้าสิบห้าคนจะเข้ามาหาเราแต่ถ้าเกิดเราเราโฟกัสกับคนห้าคนได้เราเรารักเขาเขารักเราคนห้าคนนั้นจะดึงคนที่หก
ว้าว
เจ็ด แปดแล้วคนที่สิบ ยี่สิบรักคนที่หนึ่งร้อยมาหาเราแล้วผลลัพธ์มันก็มาจริงๆค่ะ
สุดยอดไม่ง่ายเลยนะคะกว่าจะก้าวข้ามตรงนั้นมาได้แต่ตอนนี้เราก็จะพาคุณแดนนะคะไปเพิ่มเลเวลด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนเล่นเกมตอน stream เกมก็เพิ่มเวลไปเรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสเต็กในจานนี้ค่ะก็จะเพิ่มเวลเหมือนกันอันนี้จะแนะนำเป็นพี่เอด้าเนี่ยราดไปให้คุณแดนทานนะคะก็จะเป็นซอสมะขามหม่าล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า
มิติใหม่ของการทานสเต็กแต่ว่าอันนี้จะเป็นเลเวลหนึ่ง
อ่าฮะค่ะ
รู้สึกยังไงคุณแดนต้องลองทานดูก่อนค่ะ
อ่าได้ค่ะชิ้นแรกเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยว คุณแดนสู้
นะซอสมะขามมาเริ่มเลยนะคะ
ๆค่ะ
เลเวลหนึ่ง
เป็นไงบ้าง
เอาจริงนะเริ่มเผ็ดแล้วนะ
อุ้ยเผ็ดตั้งแต่เวลหนึ่งเลยเหรอใช่ค่ะเวลหนึ่งเรายังมีถึงห้าเวลด้วยกันนะ
นี่เลเวลหนึ่งแล้วเหรอ อืม อืมขอบคุณที่เตรียมนะคะอันนี้คือเป็นคำบอกหรือคำขู่วะ อันนี้คือคำบอกใช่ไหม
เมื่อเราเรียนรู้แล้วเราก็ต้องเติบโต
ค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อเจอเวลหนึ่งไปแล้วเราก็ต้องเจอเวลสอง
ใช่แต่ก่อนต้องเติบโตมันต้องมีระยะเวลานิดนึง ไม่ใช่หยิบกันพ่วงภาคคนนั้น <laughs> โอเคป่ะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นระยะเวลาที่เราจะให้คุณแดนเติบโต
ค่ะ น่า
เราจะให้คุณแดนแบบว่าจิ้มเวลสองของน้ำพริกปลาสลิดไปด้วย
อ่า
อ่า อันนี้ทำเพื่อเพื่อน
ไม่ดีขึ้นเลย
<laughs> ใครจะไปแกล้งเพื่อนลงแต่ว่าอะไรที่ดีอะไรที่อร่อยความที่เรารักเพื่อน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องทำให้เพื่อนแหละอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คืออันนี้ลองจิ้มดูค่ะลองจิ้มดูอาจจะทำให้ความเผ็ดนั้นดีขึ้นได้
อืม ค่ะ ค่ะจริงๆแม้ว่าเริ่มเลเวลสองเลยก็ได้นะถ้าจะตักมาขนาดนี้ เริ่มเลเวลสองนะอันนี้นี่นี่นี่
ไอ้ยัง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 ใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้ราดเลย
อ๋อยังไม่ได้ราดเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 อะไรอะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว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 ก่อน ที่ที่ ที่บอกว่าที่บอกว่ารอเลเวลสองนั่นคือราดน้ำจิ้มเลเวลหนึ่ง
อ่ะอันเนี้ยน้ำจิ้มเลเวลสอง
ค่ะ น้ำจิ้มเลเวลสอง
เออของซอสนะคะหม่าล่ารู้ว่าแม่แดนเป็นคนแซ่บเป็นคนมีเสน่ห์
ค่ะอือฮึ โอ้ยอันนี้มันทนโทษเนาะ
โอ้ฉันจะไม่ไหวแล้ว เรากลัวว่าถ้ามันไม่เข้มข้นไม่แซ่บเนี่ยเราจะคนให้
อ่า
คนให้ทำเพื่อเพื่อนให้พริกที่มันอยู่ตรงก้นเนี่ยตรงก้น
ค่ะ อืม
ถ้วยเนี่ยค่ะขึ้นมาเพื่อที่คุณแดนจะได้แซ่บเหมือนบุคลิกของคุณแดน
ค่ะ อืม อืมขอบคุณค่ะ
แม่แดนโอ้
เราช้อนแต่พริกซะด้วย
เราอย่าลืมจิ้มนะ
อ่าจ้ะ
มันเป็นกิมมิคที่พลาดไม่ได้
คือเอาจริงครับ
จริง เชื่อเพื่อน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 
นะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเชื่อเพื่อนกินได้เลยกินได้เลยเอาจริง
ตอนที่โทรคุยไม่ได้พูดเรื่องนี้ คือถ้าเกิดแม่ไม่ทักเมื่อกี้ไม่ต้องจิ้มใช่ไหม เอาเลยนะ
อ่ารออะไรคะ
สั้นๆเลยนะถามสั้นๆเลยนะคะอัดหรือยังคะ ไม่เอาแบบเทคสองอันนี้ไม่เอานะนะคะต้องจิ้มด้วยใช่ไหมคะ
จิ้มค่ะ
จิ้มค่ะ
โอ้คุณแดนเราเป็นเมนออกกำลังกายเหมือนกันเวทเหมือนกันคุณทานได้ค่ะฟังดิฉันพูดเฉยๆคุณคุณเอาใส่ปากเอาใส่ปากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมคะ ค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลยค่ะอันนี้ค่ะ เอานะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวอยากให้คุณคนได้คิดนะคะว่า มะขามบวกหม่าล่าบวกซอสพริกมาปลาสลิด ใครเป็นคนคิดคะ ปรึกษาใครไม่ถามจริง
เขาเป็นเมนูพิเศษ
อืม
แม่แดนมาในรายการทั้งทีเราจะให้กินแค่ซอสหม่าล่ามันธรรมดาเกินไป
อืม
ปรึกษาไอ้ด้าแบบทำไงดีเพื่อนคนนี้ไอ้ด้าสนิทมากรักกันมากเราก็เลยเพิ่มน้ำพริกปลาสลิดให้โอ้ปรบมือค่ะ
อืม ตาย
เพิ่มความอร่อยหอมค่ะ
อันนี้อะไรคะ เหมือนอารมณ์ว่างๆก็หยิบอะไรหยิบอะไรก็หยิบอะค่ะเข้ามา
จะได้จะได้แบบ
เหมือนไม่รู้จะทำอะไรมือมันว่างกลัว dead air อะไรก็หยิบอะไรก็หยิบอะไรเงี้ย
เราเอาความจริงมาพูดตลอดเมื่อแซวเราขนาดนี้แล้วเราก็ต้องจัดความ exclusive ให้เพื่อนอีกระดับ
ไม่ทักแล้วเดี๋ยวมันจะมาอีก
แซบระดับแม่แดนแล้วแค่เลเวลสองมันมันหยุดไม่อยู่แล้วค่ะโอ้ยมันหยุดไม่อยู่
ค่ะ เอ๊ะเราบอกว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนะ
<laughs> ก็เพิ่มเวลค่ะเพื่อเป็นตัวอย่างให้น้องๆที่อยากเป็นสตรีมเมอร์อยากเป็น
อ่า อ่า
creator content
ค่ะอุ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ว่ากว่าที่เขาอะจะเดินทางมาถึงจุดที่แม่แดนนะคะ
ค่ะ
เติบโตได้เข้าแม่แดนเนี่ยน้องๆต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้างมองตาค่ะมองตาเพื่อนมองตามันไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ขอโทษนะคะนี่น้ำซอสหรือน้ำซุปคะ
เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้เนื้อ
เลเวลสาม
คอแห้งไหมคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องเป็นห่วง
เป็นห่วง
เริ่มเลยนะคะ
อ๋อยังค่ะยังค่ะต้อง
เดี๋ยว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 ทีมงานคะทีมงาน รู้เรื่องนี้กันหรือเปล่าคะ คือมีหน้าตอนนั่งแล้วทุกคนดูเงียบ
เพื่อเพื่อที่จะได้แบบว่าได้ได้
ๆค่ะ
texture ในการที่กินซอสมะขามหม่าล่าแบบชุ่มฉ่ำดื่มด่ำถึงรสชาติของมะขาม
ค่ะ อ๋อ
ความเป็นไทยเข้ากันอย่างลงตัวลงตัวกับซอสหม่าล่าอุ้ยคุณแดนไม่มีผงชูรสด้วย
เนื้อเนื้ออะไรนะคะ
ซอสมะขามหม่าล่าค่ะ
พูดถึงเนื้อ
เนื้อวัวค่ะ
เนื้อวัวค่ะ
เราเป็นสาวแซ่บไงเราก็ต้องแบบครบทุกรส
กล้องเห็นไหมคะ
เป็นตัวอย่างให้ creator หน้าใหม่
กล้องกล้อง กล้องเห็นไหมคะว่ามันชุ่มมากเลยค่ะกล้องเห็นใช่ไหมคะไม่ต้องเก็บไอ้ก้อนๆนี้มาไหม
อุ้ยกลัวกลัวได้ไม่ครบขอขออนุญาตขออนุญาต
นะเห็นไหมนี่นี่นี่เพื่อนรักนี่เขาเรียกรักจริงเห็นไหม
เพื่อนเพื่อนหลัก
เขาเรียกเพื่อนรักจริงเห็นไหมคะ
ตักให้ตักให้ตักให้ นี่เห็นไหมคราวนี้ได้ได้แบบว่ากิมมิกแบบโอ้โหครบถ้วนได้ทั้งซอสมะขามมาล่าปลาสลิดเป็นตัวตัวโหน้องไทม์ต้องขอบคุณน้องไทม์ค่ะ
อืม ค่ะ ขอบคุณน้องไทม์ค่ะ
เมนู
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องไทม์ค่ะ เดี๋ยวเลิกอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เอานะคะเริ่มนะคะ
อืม
อือหื อ อืม
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้แบบตอนนี้คนดูเราเป็นเป็นไอดอลของไอด้าด้วยนะ ไอด้าตื่นเต้น ไอด้าก็เลยมือว่าง ไม่รู้จะทำอะไร ก็ต้องแก้เขินแก้ขัดกลัว dead air คุณแดนกลัว dead air
วันนั้น <coughs> อืม
นอกจากได้ได้เรียนรู้จากการที่เราแบบเติบโตทีละขั้นทีละขั้นจากคนดูน้อยไปสู่คนดูเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เออแล้วเคยเจอไหมคะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคน toxic
อืมเคยค่ะ
อันนี้ห่วง creator หน้าใหม่มาก อยากให้คุณแดนค่ะให้คำแนะนำหน่อย
ค่ะ
เวลาที่เขาต้องเจอความยากระหว่างทางจากคำวิจารณ์นะคะ
อืม ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่สามารถจะห้ามคนบนโลกนะเอาแค่คนรอบตัวสักสิบคนยี่สิบคนให้พูดถึงเราในทางที่ไม่ดีหรือว่าไม่ toxic ใส่เราเราทำไม่ได้อยู่แล้วแล้วแต่สุดท้ายแล้วเราเห็นคำพูด toxic ใช่ไหมคะเราก็จะทำให้เขาเป็นอากาศมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะเป็น vibration เนาะ vibration คือถ้าเกิดว่าเรามี vibration แบบไหนมันคือการจูนคลื่นกันนะถ้าคลื่นเรากับคลื่นคลื่นเขาไม่ตรงกันมันจะไม่มีการจูนกันนั่นคือการปล่อยค่ะปล่อยไปพอเขาเห็นว่าเราปล่อยเราไม่ไม่มีการตอบโต้เขาปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ที่ของเขามันจะมีช่องที่อาจจะเป็นช่องที่เหมาะกับเขาเขาก็จะออกจากช่องเราแล้วก็ไปหาช่องเขา
อ๋อ นอกจากเราให้โอกาสเขาอะไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะกับเขา เขาอาจจะมีความสุขหรือมีคุณค่าในพื้นที่นั้น แต่ก็ให้โอกาสตัวเราเองเช่นกันค่ะ ที่จะให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น และให้โอกาสคนที่อยู่ในแวดล้อมตัวเราเนี่ยเขาได้มีความสุขและเสพสิ่งดีๆ เพื่อที่จะได้พัฒนาช่องเราต่อไป โอ้โห อันนี้เป็น mindset ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ค่ายเวลที่สี่
ให้ให้ทีมงานมากินสักคำไหมไม่ต้องหั่นนี่ครับมัน
อ่ะจริงเหรอแขกรับเชิญขอร้องอ่ะให้ให้เลือกคนไหน
ให้เลือกคนไหน
เอาละส่วนทีมงานบอกสวยแล้ว
อย่าหลบตาอย่าหลบตามาค่ะมาเลยค่ะตากล้องมาค่ะ
คนทำคนทำ
คนคนทำ
เพื่อเป็นการยุติธรรมกับตากล้องนะคะ
อ่าเชิญค่ะ
ทานพร้อมกันกับคุณแดนไง
อ่ามาค่ะทำเองใช่ไหมคะ
อันนี้ อ่าอันนี้คือน้องไทม์ค่ะใช่น้องไทม์
นะฮะ สวัสดีค่ะค่ะ
นี่แหละค่ะโอ้น้องเก่งมาก
นะครับ
เป็น เฮ้ยจริงๆมันเป็นน้ำพริกที่เกิดจากความรัก
ค่ะ อ๋อ
อ่าไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะ
แค่สูตรเดียวนะหมายถึงว่าสูตรเดียวความรักคือแค่สูตรแรก
แค่สูตรเดียวนะ ค่ะ อ๋อ
ที่เหลือไม่รัก
อ่า
คนละคำครับไม่ได้
อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง
สองมา อื
อือฟินค่ะ
ไม่มีรสเนื้อเลย
อันนี้คือสีหน้าของคนที่กำลังมีความสุข ประสบความสำเร็จไปแล้วกับการกิน
จับหลังผมเหงื่อแตกเต็มหลัง
สุดยอดปรบมือให้ทั้งสองคนปรบมือให้น้องไทม์ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เจอความยากไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปเจอความง่าย
อ่าเขายังชั่ว
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเจอความง่ายนะเราต้องดื่มด่ำกับรสชาติความสำเร็จของเราเลเวลห้าก่อนค่ะ
ค่ะ อยากให้กล้องซูมเหลือเกินเอาค่ะ
เป็นไงอ่ะค่ะเริ่มค่ะ
เอาค่ะนี่แหละมันก็เหมือนชีวิตเนาะ
ค่ะ
เราต้องไปให้สุดแล้วแล้วจบที่ห้องน้ำอยู่ไหนนะ เอานะคะพร้อมนะ
ค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งเออใส่ปากโอเค
อืม
รู้สึกไงปกติเป็นคนทานเผ็ดไหม
เผ็ดค่ะทานเผ็ด
ทานทานเผ็ดแต่แต่ความเผ็ดครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
แต่รอบนี้บอกเลยว่าหนัก เผ็ดมาก
อยากจะถามคุณแดนนิดนึงว่าในชีวิตเนี่ยเคยเจอความยากที่สุดในเรื่องไหนคะมีไหม
ตอนเรียนจบตอนแรกต้องบอกว่าที่บ้านเราจนนะที่บ้านเราจนเราแบบเราเกิดมาในสลัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบเหมือนมีความฝันเนาะเราก็จะได้รับการกรอกหูจากคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบคุณพ่อคุณแม่อยากจะมีบ้านเดียวมีพื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วด้วยความที่เราก็เราเป็นเด็กเนาะอะไรเงี้ยเราก็มีภาพจำอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีความฝันว่านี่เป็นเป้าหมายแรกที่จะทำให้กับคุณพ่อคุณแม่ก็คือแบบซื้อบ้านเดี่ยวให้คุณพ่อคุณแม่
แล้วพอทำได้แล้วรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกว่าชีวิตนี้เราทำอะไรก็ได้
ต้องบอกว่าแม่แดนเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ให้คนดูเยอะแยะมากมายไอด้าเคยไปออกงานกับคุณแดนอะแล้วเห็น เอฟ ซี คุณแดนเข้ามากอดแล้วร้องไห้เป็นคนถ่ายภาพให้เองเราก็รู้สึกว่าเอ้ยภูมิใจแทนเพื่อนจังเลยค่ะว่าวันหนึ่งความสำเร็จของเขาเนี่ยนอกจากจะทำให้ตัวเขานั้นมีความสุขเพิ่มขึ้นแล้วคนในครอบครัวมีความสุขเพิ่มขึ้นแล้วคนรอบตัวมีความสุขเพิ่มขึ้นแล้วยังส่งต่อความสุขและที่สำคัญเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้อีกด้วยโอ้อันนี้เก่งมากปรบมือให้คุณแดน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวบอกแล้วว่าจะพาไปเกมที่สนุกแล้วง่ายกว่าเดิมแต่ครั้งนี้นะคะจะเปลี่ยนกันบ้างอ่ะให้คุณแดนเอาคืนบ้างคุณแดนอยากทำอาหารให้ไอด้าทานบ้างไหม
ค่ะ ลุกเลยได้ไหมคะ
ไอด้าพูดเล่น <laughs> จะให้คุณแดนทำอาหารค่ะแต่ว่าทำแข่งกับไอด้าอ่าซึ่งวันนี้เรามีกรรมการกิตติมศักดิ์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะจะไม่เห็นว่าใครเป็นคนทำอาหารเดี๋ยวจะให้คุณแดนเริ่มก่อนแล้วก็ให้เวลาทำอ่ะสามนาทีเท่านั้น
ค่ะอ่ะ ได้ค่ะ ทำอะไรคะ
ก็คือทำสเต็กแบบนี้เลยมีจัดจานจัดผักให้สวยงามเพราะว่ากรรมการจะตัดสินจากคะแนนความสวยงามของหน้าตาด้วยโอเคนะคะสามารถเอาน้ำพริกเอาอะไรตกแต่งราดได้เลยพร้อมไหมคะ
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ พร้อมค่ะอ่ะมาค่ะลองค่ะ
ค่ะ มาเรามาลองทำสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันนะคะ
มา มาค่ะโอเคค่ะ
เออได้ค่ะอ่ะพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาค่ะเอาเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะสตาร์ทยังไง
สตาร์ทให้แล้วเอ้ยเขาเรียกสตาร์ทโอ้ย
เอาชิ้นชิ้นคุณได้อยากทานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ต้องทำสองชิ้นใช่ไหม
ได้ชิ้น
เอาชิ้นนี้ดีกว่า
เอาเอาสวยค่ะแล้วเอาทันเวลาด้วย
สองนาทีค่ะสองนาทีค่ะ สองนาทีค่ะยังจะไม่สุกเลยอ่ะอันนี้อ่ะเดี๋ยวเตรียมเราเตรียมจานก่อนมีดมีมีดไหม
ใช่ เอาผัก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 มีดมีดมีด
มีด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  ผักผักใช้มือได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หั่นนะ
พี่บอกว่า
เอาเป็นพ็อป เอาเป็นพ็อปไปนะคะเป็นพ็อปไปนะคะ สี่สิบวิค่ะเขาเรียกว่าต้องบั้งค่ะยี่สิบวิค่ะเอาเละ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  สิบวิค่ะ
เฮ้ยเละ ไอ้หมดเวลา เก่งมาก คือหมดเวลาแล้วเราต้องหยุดเลยนะเริ่มจับเวลาเลยค่ะผมพร้อมครับ
นี่คือการทำอาหารครั้งที่เท่าไหร่คะ
ต้องตอบว่าไงดีวะ
อย่างนี้แปลว่าคุณได้ก็ลอกได้สิคะใช่ไหมคะ
คิดไม่ทันนะเนี่ยอุ้ย
โอ้ยวางแค่วางผักก็แพ้แล้วค่ะจริงๆ
เออคงว่าแล้ว
หนึ่งนาทีแล้วนะคะหนึ่งนาทีแล้วนะคะ
โอ้ยชิลมากค่ะ
เอางี้ให้ยอมแพ้
โอ้ยไม่มีทางค่ะ
แอบไปจัดจานจะมีใครเห็นไหม เหมือนซ้อมมาหลายรอบแล้วอะโกงมาเนี่ย
ไม่ได้ซ้อมเอาจริงๆทุกอย่างคือแบบว่าเรียวมาก
ไม่ซ้อมนะ ค่ะ ก็คือราดน้ำจิ้มได้ด้วยเหรอ
อ่ะตอนนี้ทำเสร็จทั้งสองจานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเชิญกรรมการมาตัดสินค่ะเชิญพี่ป๊อปศิวพัฒน์ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันปลื้มเธอมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อาจารย์ป๊อปศิวพัฒน์นะคะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอาจารย์ที่สอนในด้านในเรื่องของการเป็นโค้ช
ขอบคุณ
อ
ด้วย
ื
แล้วก็สอนในเรื่องของ
ม
mindset นะคะสำหรับใครที่อยากประสบความสำเร็จและอยากปลดล็อกชีวิตพี่ป๊อปเลยค่ะอ่า อ่าดูจากคะแนนหน้าตาก่อนเต็มสิบให้เท่าไหร่จากอ่าหน้าตาอาหารสองจานนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอันนี้ดูมีสีสันนะ
ใช่ไหม
อืม
อันนี้ดูมีสีสัน
ค่ะ
จานนี้เหรอคะ
อันนั้นก็ดูดูดูสวยงามตามสภาพของ อ่ะโอเคเรื่องเรื่องสีสันอาจจะให้ตรงนี้มากนิดนึง
อ่
อ่
เรื่อง
า
า
สีสันเออเออ
ค่ะ
ค่ะคราวนี้โอ้โหมันก็มันก็พูดกันยากนะคะแต่ก็ต้องชิมแล้วแหละพี่ป๊อปอ่าเชิญตรงนี้ดีกว่าอ่ะไอ้ด้าใบด้าใบบัง
เออค่ะ ใช่เลยของโลก มาตรงนี้ นี่ดูอร่อยแบบธรรมชาตินะ
ใช่ค่ะ
ดูอร่อยแบบธรรมชาติเลย
จริงๆจริงๆถ้าคนแค่โรยเกลืออร่อยเลยนะมีเกลือไหมคะ
เอามีไหม
มีเกลือไหมคะแค่เกลือแค่เกลือค่ะ
มีกึ่ง
แค่เกลือค่ะ
อร่อยอยู่
อ่า
ไว้โทษดีนะราวกับว่าที่บ้านเปิดร้านสเต็ก
อ่า
โอ้ยเลิศ
อืม
ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นของใคร
พี่ป๊อปบอกกูไม่รู้เลย
อันนี้ทำไมดูมี option วะทำไมดูมีความพิเศษอ่ะ
พี่ป๊อปว่ามันสะท้อนตัวตนของคนทำได้ไหมคะอาหาร
ดูใส่ใจนะ
อ
อ่า
ดูใส่ใจดูมีสีสันนะ
ืม
แล้วจานนู้นล่ะคะสะท้อนอะไรคะ
อันนี้เขาก็ดูใส่ใจวิธีการทำของเขา
ดูจริงใจ
อืม แต่มันใส่ ใส่เยอะอะไรวะ
เวลสามอ่ะพี่ป๊อปเต็มสิบจานนี้ให้เท่าไหร่คะ
อือหือ อ่ะให้แปด
ว้า
แปดเต็มสิบเลยแปดเต็มสิบ
ว
อ่ะอีกจานหนึ่งนะคะให้เท่าไหร่
อ่ะอันนี้ให้เจ็ดจุดห้า
โอ
เจ็ดจุดห้
เจ็ดจุดห้าใก
้
า
ล้ๆกันใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ค่ะ ครับ
โอเค
ค่ะ
อันนั้นก็คือจานของคุณแดนนี้ของไอด้าค่ะ
เอ
ค่ะ
อแต่ดีใจมากเลยได้ได้กินฝีมือของทั้งคู่สนุกมากเลยครับ
อ่าคุณแดน เอาตอนนี้เขาต้องโดนลงโทษนะพี่ป๊อปโอ้เรา
ทำโทษด้วยวิธีไหนกันคะ
เขาก็โดนมาเยอะแล้วนะ
ต้องทำโทษคุณแดน ให้ลงโทษอะไรให้พี่ป๊อปจัดจัดให้คุณแดนสักหนึ่งคำ
อ่
โอ้
เอ
า
โหย
อ
คุณแดงเป็นคนไม่กินเผ็ดอะสิเอองั้นเราจัดแบบ
ใช่ฮะ ไม่ดีแล้วถ้าถ้า ถ้าถ้าเกิดมาขนาดนี้ไม่ค่อยดีแล้วค่ะ
อ่ะเราเราตอบแทนน้ำใจคุณแดน
ค่ะ
อ่า
อ่ะเราเลเวลหนึ่งพอ
อืม อ่าเป็นไง
เออเพราะว่าคุณแดนกินเผ็ดไม่ค่อยได้
ค่ะ
อ่ะขออนุญาตคุณแดนนิดนึงอ่ะเลเวลหนึ่งพอ
ค่ะ อุ้ยน่ารักเห็นไหมอุ้ยขอบคุณ
อุ้ย
เป็นคนน่ารักคนชมบ่อย
ค่ะ น่ารักอุ้ยขอบคุณค่ะ
มา
เอาละค่ะ
อร่อย
อืม ไม่เหมือนการลงโทษเหมือนเหมือนการแทนคำขอบคุณ
สัมผัสได้ถึงความรักไงอันนี้อันนี้รักมากโอเคขอบคุณพี่ป๊อปศิว
ดูละมุนใช่ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
พัฒน์ค่
ขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> พบกับความยากลำบากมาหลายกิจกรรมแล้วเนาะแล้วก็ได้แชร์
อืม ค่ะ
mindset ทัศนคติในเรื่องของการเล่นเกมให้กับคนรุ่นใหม่ให้กับเด็กๆน้องๆที่อยากจะเป็นเกมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จแบบคุณแดนนะคะแล้วเราก็อยากจะให้ของขวัญนะคะเป็นการตอบแทนที่คุณแดนนะคะมาแชร์
ค่ะ
mindset ดีๆในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ให้ฝากช่องทางที่จะไปชมคุณแดนนะคะมีช่องทางไหนบ้างและมีฝากผลงานอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆเลยนะคะหลักๆจะเป็นช่อง TikTok ค่ะ Aleister Everyday นะคะแล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เป็น Aleister Everyday ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ ไอ จี แดน underscore วิทยาค่ะหรือว่าจะไปพิมพ์ในใน TikTok ว่าแม่แดน อาร์ โอ วี ก็ขึ้นแล้วตั้งใจว่าจะไม่ได้ทำช่องเป็นช่องเล่นเกมแบบจ๋าๆแต่จะเป็นช่องที่สอนการพัฒนาชีวิตพัฒนา
อืม
mindset ผ่านการเล่นเกมมากกว่านะคะก็ถ้าใครอยากจะพัฒนา mindset หรือว่ารับสิ่งดีๆ mindset ดีๆแล้วก็พลังงานดีๆก็เข้ามาดูกันได้นะคะสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนกว่าๆโดยประมาณทุกๆวันค่ะ
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะ และในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณคุณแดนนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะเรามีของขวัญให้คุณแดนนะคะเป็นมูสโปรตีน
อ๋อชอบ
มันสำคัญอยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพดูแลรูปร่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เราแบบว่ามีสุขภาพที่ดีแล้วก็แบบสำหรับคนที่เวทโปรตีนสำคัญมากๆแต่จะดีกว่าไหมถ้าเรากินโปรตีนในเวอร์ชั่นที่แบบเหมือนเป็นของหวานที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอ่านี่ต้องปรบมือให้กับน้องทามอีกแล้วค่ะเรา
ค่ะ โอ้
มีมูสโปรตีนนะคะมีสามรสชาติด้วยกันค่ะเป็นชามัทฉะเป็นวานิลาเป็นโกโก้คุณแดนอยากทานรสไหนคะ
ค่ะ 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 จริงๆชอบทั้งสามรสเลยเอาโกโก้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าโกโก้ค่ะเดี๋ยวเราหยิบให้ค่ะ
ค่ะ แต่ดูน่าทานนะเอาจริงๆ
อ่า
ดูแบบว่าเรียบๆ
อันนี้น้องทามน้องชายไอด้าทำใช่ทำตั้งแต่น้ำพริกปลาสลิดน้ำพริกซอสมะขามหม่าล่าแล้วทุกสิ่งที่ทำเนี่ยเราใส่ใจรายละเอียด
แต่ดี อ๋อ เหรอ ค่ะ
ใช่เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการทำอาหารของน้องไอด้าคนนี้ค่ะเขาทำเพื่อคนที่เขารัก
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าเพื่อที่จะดูแลสุขภาพเพราะว่าคนที่เขารักคนนี้ไม่สามารถกินอาหารที่ไม่
ค่ะ ค่ะ
healthy ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกเมนูที่เราสืร้างสรรค์มาในวันนี้ค่ะและให้คุณแดนได้ชิมเป็นเมนูที่เกิดขึ้นจากความรัก
อ ม ทั้งห้าระดับนั่นคือใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นความรักที่ <laughs> ร้อนแรง
ใช่เนาะ นะคะโปรตีนมูสใช่ไหม
ใช่
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย อร่อยค่ะอร่อยค่ะอืม
เดี๋ยวระหว่างนี้ให้คุณแดนนะคะเจอความเผ็ดร้อนมาเยอะแล้วให้ดื่มด่ำกับความอร่อยละมุนละไมกับมูสโปรตีนของเราค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราพิเศษมากๆที่มีคุณแดนวิทยาหรือว่าแม่แดนของลูกๆในโลกของเกมเมอร์นะคะที่มาแชร์
อืม อร่อย
mindset ทัศนคติแล้วแรงบันดาลใจที่มอบให้กับคนรุ่นใหม่ว่าถ้าเขาอยากเป็น creator อยากเป็นสตรีมเมอร์เขาจะก้าวข้ามอุปสรรคแต่ละด่านมาได้ยังไงต้องขอบคุณคุณแดนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับรายการ Spicy Secret ในวันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะเราเจอกันใหม่ในเทปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จุ๊บมั่ว หาหมอแป๊บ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 